อาจารย์ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อครับ โอ้ย เรียกช่างใหญ่ก็พออย่ามาเรียกช่างใหญ่มีอะไร
ช่างใหญ่จะเลือกใครเป็นนายกไง
คนที่มาแรงที่สุดแซงทางโค้งก็อาจารย์เน้นหายห่วงไงเกรียงไกรเม่นคล้าย มีอะไรอีกครับ
แล้วนายกคนใหม่เขามีโครงการจะแจกเงินไหม
โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนมาแจก ไม่มีตังค์หรอก แต่ถ้าถ้าจะแจกความรู้อ่ะได้สบาย รอติดตามต่อไป
อาจารย์อ้อนน่ะเขาเป็นนายกได้ไหม
เฮ้ยอาจารย์อ้อนเหรออาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อ ใครก็จะเอาล่ะ แก่ด้วย ผมก็ขาวหนวดก็ยาว เสื้อก็ไม่ใส่ โอ้ยช่างรุ่นเก่าก็ไม่เอาหรอก
แล้ววันนี้หวยออกอะไรช่างใหญ่รู้ไหม
โอ้ย เรื่องหวยเหรอ ต้องไปถามนายกคนใหม่แล้วแหละช่างใหญ่ตอบไม่ได้หรอก ถ้ารู้แล้วก็ซื้อซื้อเองแล้ว
อ้าวแล้วจะจะไปไหนน่ะหอผ้าจะไปไหนน่ะ
เอาเดี๋ยวจะไปเลือกนายกไง เขาจะเลือกนายกวันนี้ โอ้ไม่รู้เรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวรีบไปเลือกแล้ว เน้นหายห่วงนะ